เดี๋ยวในวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปอยู่กันที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอันดับโลกเลยทีเดียวนะครับ หากผู้ใดได้เคยผ่านมาบริเวณถนนเลียบชายหาดจอมเทียนพัทยา เชื่อได้ว่าหลายท่านคงอาจได้พบกับรถที่ปรากฏอยู่ในเบื้องหน้าของท่านในเวลานี้ และเชื่อได้ว่าจะต้องมีผู้คนมากมาย เกิดความสงสัยและต่างตั้งคำถามถึงการเห็นสิ่งนี้ว่าคืออะไรใช่ไหมครับ หากทุกท่านเห็นแล้ว พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นรถหาเสียง บางคนอาจจะมองว่าเป็นรถขายของ แต่หากเป็นรถขายของนะครับ ก็เชื่อได้ว่าไม่มีใครกล้าที่จะโบกเรียกรถคันนี้อย่างแน่นอน ก็เพราะไม่รู้ว่ารถคันนี้ขายอะไรใช่ไหมล่ะครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่า ผมเองนั้นเป็นคนหนึ่งและเชื่อว่าอีกหลายๆ คนก็คงอยากรู้คำตอบเหมือนกับผมใช่ไหมล่ะครับ ว่ารถคันนี้นั้น เขาคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปหาคำตอบในเรื่องนี้กันนะครับ ว่าคุณลุงที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพตอนนี้ และกำลังขี่รถคันนี้อยู่นั้น เขากำลังนำพารถคันนี้ที่ตกแต่งประดับประดาชนิดที่ต้องบอกเลยว่า ไม่เหมือนใครจริง ๆ หรืออาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ เขามาทำอะไรณเมืองพัทยาแห่งนี้ แม้ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดนะครับ ก็ต้องขอยกให้รถคันนี้เป็นสีสันแห่งท้องทะเลตะวันออก เอาละครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงกัน เพื่อตามล่าหาความจริงในเรื่องนี้กันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางตามคุณลุงมาถึงที่บริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณลุงกันนะครับ เพื่อไปตามหาความจริงว่ารถคุณลุงนั้นขายอะไรกันนะครับ สวัสดีจ้าลุง
สวัสดีกันครับ มาอย่างไรกันเนี่ย
ลุงเขาไม่ขาย
ลุงจำผมได้ไหมเนี่ย
ทำหนูได้
<laughs> จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขายอะไรเนี่ยลุง
หนูโตกันขาย
ขายอะไรครับเนี่ย
แมลงเพื่อไปเลี้ยงชีวิต
ขายอะไรจ๊ะ
ขายแมลงเอาเพื่อไปเลี้ยงชีวิต
ขายแมลง แล้วลุงขับรถมาไม่กลัวแมลงบินหนีนะจ๊ะ
บินหนีนอนหลับ นั่งกินยานอนหลับกัน
<laughs> อ่ะสั่งก่อน
ยานอนหลับอยู่แล้วคนนั้นมันก็ไม่ต้องเสียตังค์หรอกเพราะเป็นคนสวย
นี่อ่านก่อนครับ อ่านข้างล่างก่อนครับ นี่ชี้หน่อยชี้หน่อย ชี้หน่อย คนสวยกินฟรี
อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
อ๋อพี่กับน้องกันน่ะ พี่
พี่กับน้องกันเหรอ
กับน้อง ชอบพี่แล้วชอบน้องชอบพี่นี่แหละ
ลุงจ๋าลุงชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
แสนรัก
แสนรัก
ชื่อแสนรักชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ
น้ำใจดีจ้ะ
ลุงน้ำใจดี ชื่ออย่างนี้จริงๆเหรอครับ
จริงจริง
ครับมันไม่ชิมเดี๋ยวซื้อเลยจ้าลุง <laughs> ขายยังไงจ้าลุง
ขาย40 บาทเพียงพอแล้วก็พอเพียง
ไปถึงว่าถุงละ40 บาทเหรอ
40 บาทใครซื้อ 100เราก็ไม่ขายให้หรอกมัน
ครับ ครับ
เอาอันนี้อีก เอาปลา
บาท
แล้วน้องคนนี้ผ่านไหมครับผ่านโปรไหมครับ
ตรงนี้ไม่ผ่าน
ผ่านโปรกินฟรีนะครับอันนี้น้องเป็นลูกค้า ไม่ได้กินฟรี
สวยที่สุดในหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านเขามีคนเดียว
<laughs> ครับ
เดียว
ลุงผมถามจริงๆนะครับติดป้ายอย่างเงี้ยลุงเคยให้ลูกค้ากินฟรีจริงๆไหม
เขามีจริงนะมีจริง
แบบสวยจริงๆแต่ต้องสวยในระดับของสายตาของคุณลุงใช่ไหมฮะ
เรื่องสายตาลุง
คือลุงเป็นคนวิเคราะห์เอง
พออีกทีนะบางคนว่ามีงานทำคงไม่มีเงินเดือนอะไรไม่มี
ครับ
นี่ก่อน
<laughs> ครับ นี่นะครับก็คุณลุงน้ำใจแสนดีนะครับ แสนรักน้ำใจแสนรัก ลุงจ๋าลุงแนะนำตัวให้ลูกค้ารู้หน่อยนะครับคุณลุงคือใครฮะ
ก็ลุงคือ นายชันอินเมฆ
นายชาญเลยนะฮะ
นายชัน
นายชาญ
นามสกุลอินเมฆ
ครับ
ซึ่ง
ปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ 66 ปี
66แล้วคุณลุงยึดอาชีพเขาเรียกอาชีพอะไรครับเนี่ย
อาชีพ ขายของ ข้างทางนี่แหละแมลงทอด
ขายแมลงทอด
เพื่อชีวิต
ขายมานานยังจ๊ะ
ขายมา40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้วเหรอจ๊ะ
40 กว่าปีอยู่พัทยา
ลุ งจ๊ะนี่คือผมเชื่อว่าทุกคนที่เห็นรถลุงเนี่ย เขาต้องมีคำถามว่าทำไมลุงถึงทำแบบนี้
ใช่
ลุงบอกได้ความรู้สึกส่วนตัวได้ไหมว่าทำไมถึงทำแบบนี้ออกแบบมาอะไรอย่างเงี้ย
ใจรัก
ใจรัก
ใจรักชอบสนุกสนาน
ครับ
กับลูกค้ามีความสุขกับลูกค้า
ครับ ครับ
ซึ่งแมลงทอดมันจะเป็น แนวกับแก้มเหล้าแก้มเบียร์
อ่า
กินเหล้ากินเบียร์มาเที่ยวเมืองพัทยาเขาก็หากับแก้มเหล้าแก้มเบียร์กันแนวสไตล์แบบแมลงนี่มันติดแบบหนึ่งรองจากส้มตำ
ครับ ขายดี
ขายดี
แล้วการแต่งรถสไตล์อย่างเงี้ยลุงมีความคิดยังไงครับถึงได้
ขายดี มีความคิดว่าแปลกหูแปลกตาไปก่อนโดดเด่น
เด่น
ไว้ก่อน แล้วก็มีใจรัก เท่าที่มีตังค์
เอาง่ายๆลุงสายพเนจรเหรอครับสายเพื่อชีวิตเหรอครับ
แต่งทำได้ สายพเนจรเพื่อชีวิตพเนจร
ใช่ไหมฮะ
พเนจร
นี่นะครับก็คนที่มาเห็นรถในสภาพนี้นะครับก็คุณลุงท่านก็เป็นคนที่ขายแมลงทอดนะครับวันนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับว่ารถคันนี้ขายอะไรเพราะว่ามีผู้คนถามมามากนะครับว่าคุณลุงนั้นได้ขับรถขายอะไรในเมืองพัทยารวมถึงในเขตจอมเทียนเนาะ
เกิดความเพียร
นะครับก็วันนี้เราก็ได้คำตอบจากคุณลุงแล้วนะครับว่าคุณลุงนั้นได้ยึดอาชีพขายแมลงทอดมากว่า40 ปีแล้วนะครับผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยาหรือชายหาดจอมเทียนสัตหีบเลยนะฮะก็มาอุดหนุนคุณลุงได้นะครับคุณลุงขายยังไงจ้าไหนแนะนำให้หน่อยได้ไหมมีอะไรบ้าง
ตั้งแต่ ฐานแรกก็มีจิ้งหรีดแมงกะดิ้งพวกแมลงสิ่งหลายๆอย่างเราก็ไม่
มีอะไรบ้างเอาลุงแนะนำให้หน่อยฮะ
มีจิ้งหรีดน้อยจิ้งหรีดใหญ่แมงดักแด้
จิ้งหรีด ดักแด้ครับ
ปกติจะมีหลายอย่างหลายชนิดด้วยกันแต่ว่ามันบางสิ่งอย่างไม่มีเหมือนกัน
ครับ อืม
มันก็เป็นมาขายเท่านี้
ครับ ก็ 40 บาทซื้อได้นะลุง
ขาย บาทที่ได้20แล้วก็
เอาอย่างนี้ลุงติดป้ายไว้เนี่ยโฆษณาชวนเชื่อไหม เดี๋ยวเนี่ยโฆษณาชวนเชื่อไหมครับเนี่ย
เชิญ
ฮะ คนสวยกินฟรีนะจริงไหมครับ
ก็ตอนนี้จะมีคนสวยกินฟรีก็ทุนจะไม่มีแล้วนะตอนนี้
<laughs> แต่ทุนไม่มี
ว่าคนสวยกินฟรี
ให้กินฟรีอย่างเดียว
กินฟรีเดียวเพราะเราใจดีอยู่เสมอ
เอาอย่างตรงลุง คุณลุงให้เขากินฟรีบ้างไหม
ก็ให้กินฟรี
ไม่มีโฆษณาชวนเชื่อ
ไม่มีโฆษณาชวนเชื่อ
คือแต่ว่าความสวยนั้นต้องเป็นความสวยที่คุณลุงเป็นคนชี้วัดเอง
ที่วัดเองว่านี่ขนาดนี้สวย
ลุงชอบลุงสวย
ชอบเขาสวย
งั้นแสดงว่าลุงต้องมี เมียเพียบ
หลายสวยเลยนะ
หลายสวยนะ <laughs> โอเคนะครับนี่นะครับก็เป็นความสีสันของเมืองพัทยานะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนกันนะครับ
เจ้าหา ควรตัวนั่งควรตัว
ก็ครับ
อนุญาตจะตัวนั่ง
ครับ ครับ
ไปผ่านมาแถวนี้ก็มากินแมลงทอดลุงแอด
ครับนี่นะครับก็สไตล์ของคุณลุงก็เป็นสไตล์เพื่อชีวิตนะฮะ
แอดก็มี
นี่นะครับคุณลุงครับแล้วทุกวันนี้นักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปเยอะไหม
โอ้มีเยอะเลยนักท่องเที่ยว
เยอะเลยนะครับ
ชาวจีน มาเยอะยุโรปมาเยอะมาเลเซียที่หลายๆประเทศ
ครับ ครับ
ที่ตอนนี้เราเปิดยกเว้นวีซ่า
ครับ
มาให้มี
แล้ว
พาสปอร์ตมาเที่ยวได้ก็มีจีนมาเยอะเลย
สะอาดไหมลุง
สะอาด
แมลงเหล่านี้สะอาด
แมลงสะอาด
คุณลุงจับมากับมือ
จะมา
จับลงกระทะแต่ว่าซื้อมาขายนะ
ได้
ครับโอเคจ่ายยัง นี่นะครับน้องสาวคนนี้ก็เป็นหนึ่งที่ได้กินฟรีนะครับ ขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับนี่นะครับอย่างนี้นะครับถือว่าสวยไหมลุงครับ เกรด A นะครับนี่เกรด A นะฮะโอเคเนี่ยชี้ป้ายให้หน่อยนะนี่นะฮะ นี่นะครับเป็นหนึ่งผู้โชคดีนะครับที่ได้กินฟรีแต่ก็อยู่ที่คุณลุงตัดสินนะครับเอาละครับก่อนจากกันวันนี้ก็คุณลุงมีอะไรอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองพัทยาบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับครับลุงแอดอินเมฆ
ครับ
นายชาญอินเมฆก็เป็นตัวแทนของคนเมืองพัทยา
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับชาวต่างจังหวัด
ครับ
ชาวต่างประเทศ มาเที่ยวเมืองพัทยากันนะครับ
ที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวที่คุณลุงคิดว่ามีอะไรบ้างครับที่
เรามีดีๆเยอะๆมีดีเยอะๆ หนึ่งนะครับเราต้องไปเที่ยวเกาะล้าน
ครับ
น้ำใส ว่ายดูปะการังดูเรือสปีดโบ๊ทเรือรบเรืออะไรนะฮะอาหารการกินก็อร่อย
ปลอดภัย
มีอาหารสดๆแล้วก็เรือพวกอะไรเราทำให้ปลอดภัยมากที่สุด
ปลอดภัยไหมครับคุณลุงที่นี่
พยายามทำให้ปลอดภัยมากที่สุดไม่ให้ชาวต่างชาติได้เสียชีวิต
ครับ คุณลุง ขอเยี่ยมการันตีให้นักท่องเที่ยวหน่อยครับ
เยี่ยมการันตีว่าเมืองพัทยา
สองนิ้ว นี่นะครับ เมืองพัทยา
และหาดจอมเทียนต้องเป็นหนึ่งในระดับโลกของภาคตะวันออกในประเทศไทย
ครับ มาละครับคุณลุงการันตีนะวันนี้
การันตีได้
ครับโอเคครับแหมสาวๆก็ได้ยินเป็นเสียงเดียวกันเหมือนที่ผมได้ยินใช่ไหมล่ะครับว่าคุณลุงเขาท้าประชันความงามก็ขอเชิญสาวๆที่มั่นใจว่าตัวเองนั้นสวยระดับเกรด A พรีเมียมต้องเน้นนะครับว่าพรีเมียมขอให้เดินทางมาที่ชายหาดจอมเทียมพัทยาแห่งนี้เพื่อมาชักแถวต่อคิวที่รถของคุณลุงให้คุณลุงนั้นได้สแกนความสวยความงามว่าได้ระดับตามที่คุณลุงต้องการหรือไม่เพื่อทุกคนนั้นจะได้มีโอกาสเข้าต่อคิวกินฟรีของคุณลุงแล้วนะครับยังไงก็ขอให้คุณลุงโชคดีและขอให้มีสาวสวยมากินเยอะๆคุณลุงจะได้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วนะครับคุณลุงเขาบอกว่า เจ๊งไม่ กลัวละกลัวไม่สวยมากกว่าแล้วนะครับ